ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะฮะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ไอ ดี Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะฮะคลิปนี้มาแลกฟรีแล้วก็อัพค่าพลังกันดีกว่านะครับผมสำหรับแพ็คของตัวนี้นะครับผม ตัวนี้ตัวนี้มีคนหนึ่งที่น่าเล่นเหมือนกันนะนะคนนี้เลยนะฮะ จุนยะอิโต้นะครับผมจุนยะอิโต้นะฮะก็ เป็นนักเตะชาวญี่ปุ่นนะที่เล่นในเจลีกเอ้ยที่เล่นที่เล่นอยู่ในลีกเอิงนะนะฮะเล่นอยู่ในลีกเอิงนะครับผมโอเค มา มาคนนี้น่าเล่นนะความเร็วจัดนะนะอิโต้อิโต้ มีดอิโต้นะฮะมาอยู่ไหนล่ะสี่ดาวนะครับผมเป็นนักเตะสี่ดาวนะฮะ จุนยะอิโต้นะฮะยี่สิบเก้าปีว่ะ เก้าปีว่ะปีจะทำประตูตำแหน่ง อาร์ บี เอฟ นะครับผมอุ้ยเปิดบอลริมเส้นก็มา super sub ใส่บอลทะลุช่องโอเค นะฮะจุนยะ อิโต้ไปผมสี่ดาวนะฮะไล่ฟรีแล้วก็อัพค่าพลังตั้งแต่สี่ดาวที่น่าเล่นคนนี้แต่การ์ดสวยจริงนะรอบนี้คนไม่ทำการ์ดสวยนะครับผมโอเค เรียบร้อยการ์ดซูเปอร์ไซยา การ์ดดราก้อนบอล <laughs> นะการ์ดดราก้อนบอลโอเค อัพค่าพลังกันดีกว่านะ อัพค่าพลังกันดีกว่า อิโต้อิโต้ ขอเปลี่ยนทีมก่อน จุนยะอิโต้ อันนี้ละกัน นะ อันนี้ละกัน จุนยะอิโต้เป็นตำแหน่ง อาร์ ดับเบิลยู เอฟ เล่น อาร์ เอฟ ก็น่าจะได้โอเคได้นะครับผมอัพเลเวลกันก่อน นะ อัพเลเวลกันก่อน โอ้โห อืม โอเคไปผมนะ confirm confirm จุนยะอิโต้เปิดสูตรแป๊บนะฮะเปิดสูตรเปิดสูตร เปิดสูตรเปิดสูตรโอเค มีเศษหนึ่งด้วยนะ มีเศษหนึ่งมานะครับผม อัพอัพอัพเลเวล อัพ stat ตามสูตรเนี่ยจบสกอร์ใส่ไปสี่นะ จบสกอร์ใส่ไปสี่ ครองบอลไอ้ส่งบอลสี่ ส่งบอลสี่ก็ไม่ได้เยอะมากครองบอลสิบเอ็ดเลยนะครองบอลใส่ไปสิบเอ็ด อืมเลี้ยงบอลได้อยู่นะ ดีอยู่นะนะเด็กครับผมเด็กแปดนะ เด็กใส่ไปแปด เกมรุกนะฮะ เกมรุก speed ต้นโอ้โห speed ต้นแปดเก้าเชี่ยของจริง นะฮะแล้วก็โลเวอร์แปดนะโลเวอร์อีกแปด เชี่ย speed เก้าสอง stamina แปดสี่หูความเร็วนะฮะและความเร็วเลยคนนี้ speed เก้าสองว่ะ speed ต้นแปดเก้านะฮะแล้วก็มีเศษหนึ่ง ถ้าเศษหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวดูก่อนนะ ปรับแต่งตรงไหนได้บ้างเพิ่มครองบอลเหรอ ปรับแต่งเหรอ อืม ไม่ดีกว่า ไม่ดีกว่าวะ speed ต้นเหรอ อยากได้ speed ต้นเหมือนกันนะ ถ้าลดยิงไม่ดิ มันเป็น ลดในเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ถ้าเพิ่ม speed ต้น มันก็จะได้ เก้าสิบ นะครับผม มันก็จะได้ เก้าสิบ แต่ overall มันจะอยู่โอเคหรือเปล่า อันนี้ไม่รู้ เก้าสิบ เหมือนกันนะฮะ เก้าสิบ เหมือนกัน ต้องลอง ต้องลอง เพิ่ม เพิ่ม dex นะ อืม สูตรนี้ได้อยู่นะ ลดจบสกอร์ ลดส่งบอลลง และเพิ่ม dex เอา speed อะเอา speed ต้นด้วยอะนะฮะ อย่างนี้ได้อยู่นะ อย่างนี้ได้อยู่นะ เจียมๆอยู่นะ นะฮะ ลด ลดส่งบอล นะลดจบสกอร์ มาเพิ่ม speed ต้น โอเคนะ ขึ้น เก้าสิบ นะโอเค สูตรนี้เจียมอยู่นะครับผม สูตรนี้เจียมอยู่ โอเคฮะ ไป confirm ไปนะสามสามสิบเอ็ดเก้าแปดนะสามสาม สามสามสิบเอ็ดเก้าแล้วก็แปดนะฮะ โอเค boost ขึ้น สาม เหมือนกันก็ขึ้นเต็มที่ โอเค ถือว่าสูตรนี้ใช้ได้นะฮะไหนๆก็มาทางความเร็วแล้วก็ให้มันเร็วไปอีกนะสำหรับอีโต้นะจุนยะอีโต้โอเค ประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับอัพค่าพลังนะแลกฟรีแล้วก็อัพค่าพลังจุนยะอีโต้นะประมาณนี้นะโอเค ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะฮะ วันนี้ไปแล้ว บ๊ายบาย let's go.